สวัสดีค่ะคุณอภิยาวันนี้นี่ดิฉันพาคุณอภิยาแล้วก็คุณผู้ชมมาดูบ้านของคนดังแห่งโลกโซเชียลมีเดียคนหนึ่งนะคะ ดังแค่ไหนเนี่ยบอกว่าเขาแจ้งเกิดจากโลกโซเชียลมีเดียจริงๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยอดไลค์บน Facebook นะคะก็ทะลุหลัก 60,000 คนไปแล้ว แต่ว่าความเคลื่อนไหวหลังประตูนี่ดูจะเงียบๆนะคะ เพราะดิฉันก็ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าเวลาบ่ายๆอากาศเย็นๆแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะยังไม่ตื่นนอนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนนี้เขาตื่นหรือยังหรือว่าเราจะมาเป็นคนไปปลุกเขากันแน่ไปดูกันดีกว่าค่ะ แม่มะลิแมวอาวุโสผู้ชอบโพสท่าบนที่สูง เสือสมิงแมวสาวรักสันโดษ แมวอโศกแมวเร่ร่อนที่ใครเห็นก็ต้องหลงรัก และเสือโคร่งแมวแววตาสุขใสหุ่นอวบอัด นี่เป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนของแมวดังทั้ง 4 ที่คนชอบท่องโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีค่ะโดยเฉพาะบนหน้าเพจ Facebook ทูนหัวของบ่าว ที่เวลาไม่ถึง 7 เดือนเท่านั้น มีคนคลิกไลค์ถึง 70,000 คน ติดโผเพจแนะนำแห่งปีหรือ Thai Page of the Year จากการจัดอันดับของไทย Facebook ด้วยค่ะ อากับกิริยาที่สบายสบายขี้อ้อนเพราะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จึงเป็นที่มาของชื่อเพจทูนหัวของบ่าวค่ะ เพราะว่าเจ้าของผู้ก่อตั้งเข้าหลงใหลในเจ้าเหมียวจนยอมเปรียบตัวเองเป็นทาสแมวกันเลยทีเดียวค่ะ ความน่าสนใจคือเจ้าแมวน่ารักขนเงาเหล่านี้ไม่ได้มีราคาแพงหลักหมื่นหลักแสนนะคะ แต่ว่าบางตัวเคยเร่ร่อนและขาดการดูแลมาก่อน อย่างเจ้าแมวอโศกที่เขาเคยอาศัยหลบร้อนหลบฝนย่านธุรกิจบริเวณรถไฟฟ้าอโศก ก็เป็นที่รักของผู้คนที่พบเห็นนะคะ จนมีผู้ก่อตั้งหน้าเพจให้ ก่อนที่จะมีผู้อุปการะคุณอย่างทุกวันนี้ค่ะ ไม่เพียงใช้ข้อความประกอบภาพของบรรดาแมวดัง ที่มักเรียกรอยยิ้มจากคนดูได้เสมอนะคะ แต่ว่าการเล่าเรื่องที่เข้ายุคเข้าสมัยผ่านแมวทั้ง 4 ก็ยังชวนให้หลายคนติดตาม อย่างคลิปวิดีโอรักสุขภาพกับเจ้าเหมียวกินต้นข้าวสาลีออร์แกนิกนี่ล้วนเป็นความคิดสร้างสรรค์ของคุณนัทประสบศิลป์ผู้ก่อตั้งเพจทูนหัวของบ่าว ที่ต้องถ่ายภาพแมวทุกวันก่อนออกไปทำงาน แล้วก็ต้องคอยทยอยอัปโหลดขึ้น Facebook ตลอดวันเพื่อไม่ให้ขาดตอนค่ะจนความน่ารักของเจ้าแมวอ้วนเสือโคร่งก็ไปเข้าตาผู้จัด ได้แสดงละครเรื่องเล่นางฟ้าด้วยนะคะ ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มดีเจพุทธิชัยเกษตรศิลป์ค่ะ
โอ้โหเล่นเขาให้200เล่นไป200,000นะคะบทนอนอะไรเงี้ยบทนอนอยู่กับ พระเอกอะไรเงี้ยเขาให้นอนก็นี่ก็นอนยาวไม่ดื้อไม่ซนทุกวันนี้จะมีแบบสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกวันแล้วก็วันไหนที่ไม่ได้อัพรูปนี่จะมีถามมาใน inbox ตลอดเวลาแบบไปไหนวันนี้ทำไมมีรูปน้อยจังอะไรเงี้ยบางวันก็อัพเฉพาะเสือโคร่งว่าอ้าวแล้วมารีไปไหนเสือสมิงไปไหนอโศกไปไหนอะไรก็ต้องคอยเฉลี่ยแฟนคลับแต่ละตัวแบบอ่ะฉันอัพให้ทุกตัวนะอัพให้ทุกคนเลยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแฟนเพจดูความน่ารักของเขาแล้วก็เหมือน feedback ที่ดีที่บวกที่เข้ามาก็คือเหมือนแบบว่ามีกำลังใจทำงานหรือว่าแบบบางคนก็เหนื่อยๆเศร้าๆเลยมาดูรูปแมวแล้วก็ผ่อนคลายมีความสุขอะไรเงี้ยเราก็เลยเออดีเนาะเราแบบเหมือนทำเพจมาก็ไม่ได้แบบเพื่อความสุขของตัวเองอ่ะเป็นความสุขของคนอื่นด้วย
ไม่เพียงเป็นพื้นที่ความสุขของคนรักสัตว์เลี้ยง แต่ว่าหลายครั้งที่ในกระทู้มีการถกเถียงและแลกเปลี่ยนความรู้เรื่องการเลี้ยงแมว และมีการจัดกิจกรรมอยู่ตลอดค่ะ นอกจากจะรับอุปการะแมวเร่ร่อนหรือว่าแมวจรจัดแล้วนะคะ ตอนนี้เจ้าของเพจทูนหัวของบ่าวก็ยังเผื่อแผ่ความห่วงใยนี้ไปยังแมวจรจัดหรือว่าแมวเร่ร่อนตัวอื่นๆด้วย อย่างเช่น แคมเปญหาบ้านให้น้องแมวนะคะ ที่ใช้ชื่อว่า ค้นฟ้าคว้าแมวค่ะทาสแมวตัวต่อไปอาจเป็นคุณที่ตอนนี้เสียงตอบรับดีมากๆนะคะ แล้วก็มีแมวจรจัดหลายตัวที่ตอนนี้มีบ้านอยู่แล้วค่ะ กิจกรรมนี้เกิดขึ้นจากพลังโซเชียลเน็ตเวิร์กของแฟนเพจกว่า 70,000 คน ที่บอกต่อเพื่อหาเจ้าของให้แมวจรจัดได้มีบ้าน ได้มีโอกาสดีๆ เหมือนกับซุปตาแมวทั้ง 4 ตัวค่ะ นี่ไม่ใช่กิจกรรมจิตอาสาครั้งแรก เพราะว่าก่อนหน้านี้มีกิจกรรมแมวอโศกแจกน้ำใจให้แมวจร ที่มอบรางวัลเล็กๆ น้อยๆให้กับผู้ใจบุญที่เก็บแมวเร่ร่อนไปเลี้ยงค่ะ
คือแบบเหมือนเราเอาเขามาเลี้ยงแล้วอ่ะมันก็คือความรับผิดชอบของเราก็เลยแบบตัดปัญหาดราม่าทั้งหมดก็เคยมีคนแบบว่าอยากจะช่วยเหลืออโศกอะไรคือแบบไม่เป็นไรค่ะแบบว่าเราอยากจะชูประเด็นเรื่องของการที่แบบว่าเขาได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อแมวตัวอื่นๆเป็นแบบเหมือนคนที่เข้ามาเพจเราก็จะรู้ว่าเออแมวบ้านนี้แบบทำบุญนะเอื้อเฟื้อนะอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างแบบเรื่องบริจาคเลือดแมวเรื่องแบบ ทำตัวมีประโยชน์อะแบบทำให้ถ้ามันอะไรที่ต่อยอดทำให้แมวจรจัดไม่ต้องอยู่ข้างถนนอีกต่อไปอะไรเงี้ย
ต้อนรับปีใหม่นี้กลุ่มคนรักแมวยังร่วมกันทำถุงผ้า เพื่อนำรายได้มอบให้แมวจรจัดที่ไม่มีบ้านและแมวที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งขณะนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการออกแบบลายนะคะ ก็ได้นักวาดภาพประกอบฝีมือดีมาร่วมกิจกรรมด้วย นี่แหละค่ะ อีกพลังสร้างสรรค์ต่อยอดที่เกิดจากโลกโซเชียล เวนิกาวิชัยวัฒนา ThaiPBS รายงาน